บัตซี่อ่ะ
บัตซี่ได้เรายกกระดาษนี่อย่างบัตซี่เลยไหนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวยาวว่าขอมาแล้วอีนี่ตายร่วงไงโอ้ยตายเดี๋ยวรู้เศร้าๆเออพอดีอ๋อแต่น่าเกลียด เนี่ยยาวว่าก็ผมนะ
นี่กันถ้าใครพบนุ้ยตีเนี่ยบอกย้ายกูยกคนหนักเลยย้ายกูยกหนักเลยเลยนะแรกก็เลยไม่มีความมั่นใจ
ไม่มั่นใจหรอกยกขึ้นหนังข้าวบุนั่นยังไม่มั่นใจนะ
เดี๋ยวทำไมเลยเดี๋ยวทำไมเลย
เออจะกูแลอยู่ดิ
นี่โป๊กไปเลยทิ้งไว้สัก5 ถึง 7 นาทีทุกคนคะเดี๋ยวเราไม้เนี่ยปาดออก ถึงคนมันจะลุดเชื่อไม่เชื่อได้ท่าเลยอะตา ถึงเวลาแล้ว
อุบัติแค่นี้พี่นี่จับได้ แต่ดีว่ามันทำแน่นอนชัดเจน
อุตส่าห์ไหวคนในยาวสู้เละตาเพื่อมาทำให้สู้เละกัน
เออ ลำตี
โฟกัสกองไม่โฟกัสอยากให้เห็นหมากับคนนั่นแหละ
นั่นเนาะคนดำ
ทุกคนคะกลิ่นหอมไม่แสบผิวไม่ติ่งต่อตัวนี้เดซี่ครีมกำจัดขนแล้ว เอายายหนุ่ยเล่นไหนคำนี้หนุ่ยสาวไหวคนหนักเรสู้เลคนหนักเรก้องหนุ่ย สู้เล
โอ้ดีอยู่
ออกจนหนักเรแบบเกลี้ยงกลิบเวววับเลยอ่ะ นี่แน่น้ำนักเคยที่กำลังโกนดูท่อนอะไรยาพอหนุ่ยเคยท่อนนี่เคยท่อนมาหนักเรหนุ่ยดำไม่พอเลยกันมันขึ้นในนั้นกันตุ่มหนังไก่ถึงกันตอนในโกนนั้นมันจะขึ้นเป็นก้นขุดก้นขุดขึ้นเป็นหัวซิ่วเลยถึงกันมันไม่ออกหนุ่ยต้องใช้นั่นน่ะ ปลายเข็มมันเคี้ยแล้วก็ดึงออกแล้วก็ยาวมากอ่ะ สู้เลย นี่เท้าแต่ปาดออกเลยนะ ถึงเลยนี่คนหนักเรหนุ่ย เอาเลยชัด
โอ้นะ
นี่เนี่ยนะไม่ถึงประมาณ10 นาทีหรือ10 นาทีว่ามันจะออกแบบนี่มันจะออกแบบของหนุ่ยเลยถึงเลยกะเดียวเห็นไหมว่าคนอยากเรหนุ่ยดอกขนาดไหนหรือก็ยาวขนาดไหนถึงเลยนี่เท้าแต่ปาดปาดปาดนี่ทุกคนคะ ถึงเลยคนออกมัน คนจะกะเลยแล้วคนหนองเศร้าก็ทำได้นะ แต่เนี่ยหนุ่ยจะใช้สำลีมาเช็ดเองก่อน นี่ทุกคนเลยนี่ แล้วมันออกจริงๆ โอ้ เอาสู้เลย ข้างนี้นี่ไม่ทำก่อนว่าขอเอาเดี๋ยวนี้ทำอะไรคลิปหน้าล่ะเก็บไว้ก่อน ป้าแต่มันออกด้วยครับเลยนี่
โอ้ยโอ้ยตายโอ้มัดเลยนะเก้งขาแต่เดียวดำยาว บริปัดหัว
ทุกคน ใครที่กำลังตัดสินใจ มันลึกจริงไหมหนังคนหนักเรหน่อย
นะ
มันใจไปไหน
มัดเลยเดียวดำยาวยาว
มันจึ้งอ่ะมันจึ้ง
จัดเจน
ใช้ได้กับทุกคนยกเว้นคนบริเวณใบหน้าคนแขนคนข้าคนหน้าแขนคนน้องเศร้าน้องชายชายได้หมดยกเว้นบริเวณใบหน้า